สวัสดีครับหลังจากที่เราสามารถเชื่อมต่อเจ้าแท็บเล็ตสแตนของเรานะครับกับคอมพิวเตอร์ของเราผ่านมินิ USB เพื่อทำการก็ปปี้ถ่ายเทย้ายไฟล์อะไรของเราได้กันแล้วนะครับหลังจากนี้เราจะเชื่อมต่อเจ้าแท็บเล็ตสแตนของเรากับคอมพิวเตอร์ผ่านทาง Wi-fi นะครับเพื่อที่บ้านใครเปิด w i f i ไว้ by, ก็สามารถก็ปปี้ถ่ายเทฟไฟล์ได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ในการถ่ายในการเชื่อมต่อผ่าน wifi เนี่ยผมขอใช้เจ้าตัวโปรแกรมที่เป็นไฟล์ explorer ที่ชื่อว่า es file explorer แล้วกันนะครับโอเคนะเอาละครับทีนี้เริ่มแรกเลยเริ่มแรกเราก็ต้องไปเปิดอะไรครับไปเปิดเจ้าตัว wi-fi ของแท็บเล็ตสเปนของเราก่อนก็ไปกดที่ไอ้แท็บเวลาตรงนี้ครับกดเลยครับครับ ผมไม่ได้กดขอกดอีกทีครับผมแล้วก็กดไปอีกทีนึงครับกดที่ตัวเวลาใหญ่ๆเนี่ยครับเมื่อกี้กดอีกทีหนึ่งก็จะเจอ wi-fi นะครับกดที่ wifi ครับรู้สึกมันจะพามาหน้าเซตติ้งก็เปิด wi-fi กดแล้วก็ลากมาอ่อนโอเคนะครับกดตรงนี้แล้วก็ลากมาอ่อนตรงนี้ก็รอมันเปิด wi-fi นะครับ อนนี้ผมลองไ i ไแป๊บหนึ่งโอเค Connected แล้วนะครับของผมเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วครับเมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi ตรงนี้ก็จะขึ้นมาบอกระดับสัญญาณว่าเข้มมากเข้มน้อยขนาดไหนนะครับถ้าสีขีดนี่เยี่ยมเลยนะครับ3ามขีดก็โอเคละนะครับโอเคเสร็จที่ตัวแท็บเล็ตก็คือเราเปิด w i f i รอไว้นะครับต่อไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่คอมพิวเตอร์นะครับนั่นคือเราต้องไปแชร์โฟลเดอร์ที่เราต้องการที่จะ เคลื่อนย้ายไฟล์ของเราก่อนนะครับต้องไปแชร์กันที่คอมพิวเตอร์กันก่อนโอเคเดี๋ยวไปดูที่คอมพิวเตอร์นะครับขั้นตอนต่อไปเราก็มาที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับมาเพื่อที่ทำการแชร์โฟลเดอร์ที่เราต้องการไปกระทำกับไฟล์ในโฟลเดอร์นั้นเช่นย้าย c o อปปี้นะครับผมยกตัวอย่างสักโฟลเดอร์หนึ่งแล้วกันนะครับของผมขอยกตัวอย่างเป็นโฟลเดอร์เทสแล้วกันนะครับ ส่วนของคุณเนี่ยคุณต้องการกระทํากับไฟล์จับมันย้ายจับมัน Copy จับมันมูฟจับมันอะไรก็แล้วแต่ระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณกับสเปน์ท็บเล็ตของคุณเนี่ยคุณก็ต้องแชร์โฟลเดอร์นั้นสมมุติว่าผมจะต้องการาย้ายหรือ Copy ไฟล์ในโฟลเดอร์ e s t ผมก็แชร์โฟลเดอร์ e s t ก่อนนะครับวิธีการแชร์โฟลเดอร์ e s t ครับก็เลือกที่โฟลเดอร์ e s t แล้วก็คลิกขวาไปที่ property นะครับ แล้วไปที่แท็บแชร์ริ่งนะครับแล้วมาที่ปุ่มแชร์นะครับตรงนี้เลือกลงมาแล้วเลือกที่ everyone นะครับแล้วก็แอดเข้าไปแล้วก็แชร์ดันแล้วก็โค้ดเป็นอันเสร็จว่าตอนนี้เนี่ยเราแชร์โฟลเดอร์เทสแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะย้ายข้อมูลในโฟลเดอร์เทสไม่ย้ายดีกว่าก็ปี้เดี๋ยวผมจะก็ปี้ไฟล์นี้เป็นไฟล สารคดีนะครับก็คือระบบย่อยอาหารของผมนะครับไปไว้ในแท็บเล็ตนะครับขั้นตอนที่2คือแชร์โฟลเดอร์ที่เราต้องการย้ายหรือ c o อปปี้ไฟล์ในโฟลเดอร์นั้นก่อนนะครับขั้นตอนที่2แชร์เป็นแล้วนะครับโอเคครับเอาละครับหลังจากเราเปิด wifi ที่แท็บเล็ตสแตนของเราแล้วแล้วเราก็ไปแชร์โฟลเดอร์ใน Windows บนคอมพิวเตอร์เราแล้วนะครับทีนี้เราจะ ให้เจ้าตัวแท็บเล็ตสแตนมองเห็นโฟลเดอร์ที่เราแชร์ไว้บนคอมพิวเตอร์นะครับผมจะใช้โปรแกรม es file explorer นะครับผมสร้างช็อตคัทไว้หน้าโฮมอยู่ในกลุ่มตรงนี้นะครับกลุ่มตรงนี้เนี่ยเมื่อผมเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายตัวอยู่ในนี้เดี๋ยวว่าหลังเดี๋ยวผมค่อยอัดวิดีโอการสร้างช็อตคัทและก,ก็การสร้างกลุ่มไวห้หน้าหน้าโฮมไว้ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง นะครับตรงนี้ออขออนุญาตไม,ไม,ไม่ไม่คลิกตรงนี้แล้วกันเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้สร้างช็อตคัดมาผมขอไปเปิดที่หน้าแอปแล้วกันเพราะทุกคนมีหน้าแอปหมดนะครับไปเปิดที่หน้าแอปแล้วกันกดไปที่หน้าแอปนะครับโอเคมาที่หน้าแอปแล้วก็เลื่อนหาครับเลื่อนหาอะไรนาะเลื่อนหา E S File Explorer เจอแล้วครับอยู่นี่นะครับ E S File Explorer เจอแล้วเข้าไปเลย ข้าโปรแกรมกันเลยนะครับเปิดโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บรอสักครู่ครับพอดีผมบูตเครื่องใหม่นะครับเปิดโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหน้าแรกของผมจะแสดงตำแหน่งของโฟลเดอร์อต่างๆที่ตำแหน่งเมาส์นะครับตรงโฟลเดอร์เมาส์ทีนี้ไอตัวเนี้ยผมตั้งเองหลังจากผมปรับแต่งเจ้าตัว ES File Explorer ผมเสร็จแล้ว แต่สลับหลายคนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดหน้าแรกที่เปิดขึ้นมาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะอยู่ที่ SD Card กันมั้งครับนะครับน่าจะอยู่ที่ SD Card กันนะครับไม่เป็นไรครับหน้าแรกจะมาเหมือนหรือไม่เหมือนกันก็ตามไม่เป็นไรตอนนี้นะครับสิ่งที่ต้องการตอนนี้ก็คือให้แท็บเล็ตแตนของเรามองโฟลเดอร์ที่เราแชร์บนคอมพิวเตอร์ให้เห็นงั้นต้องไปที่โฟลเดอร์แลน นะครับตรงนี้เป็นแทบ็บแท็บข้างบนหนู no, ไม่มีแทบ็บแท็บข้างบนค่ะอันนี้เสียงกระซิบถามนะครับผมตอบแล้วกันถ้ายังไม่มีแสดงว่ายัางไม่ได้โชว์แทบ็บให้มาที่เมนูของโปรแกรม es file explorer ตรงนี้ครับปุ่มเมนูกดไปที่ปุ่มเมนูนะครับก็จะขึ้นมานะครับของผมเนื่องจากผมโชว์แท็บขึ้นมามก็จะเห็นเอาสมมุติผมกด h i d e Tab นะครับ จ้าตัวแท็บตรงนี้ก็หายไปนะครับแท็บตรงนี้ก็จะหายไปทีนี้เอาละคงเหมือนกันแล้วนะงั้นผมมาโชว์แท็บอีกทีหนึ่งก็มาที่เมนูของ ef IE l Explorer นะครับแล้วผมก็เลือกโชว์แท็บนะครับก็จะขึ้นมาแล้วเมื่อโชว์แท็บขึ้นมาแล้วไปเลือกที่แท็บแลนด์แล้วครับนะครับกดที่แท็บแลนด์กันเลยนะครับหน้าแท็บแลนด์ตอนแรกก็ยังไม่มีอะไรมันบอกว่ามันแนะนําว่า as a server by menu แล้วก็ new แล้วก็ server ตรงนี้ยังไม่ต้องไปทำตามเขาครับกดที่เสิร์ชดูก่อนเลยครับที่ไอคอนที่มันเป็นรูปอะไรนะแว่นขยายเสิร์ชเนี่ยตรงนี้ครับกดครับแ,แท็บแบบสแตนของเราก็จะเสิร์ชนะครับจะสแกนเจ้าตัวคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในวงแหวนไม่ต้องรอให้สแกนนิ่งจนจบนะครับเสียเวลา นะครับแค่ให้เห็นคอมพิวเตอร์ของเราโผล่ขึ้นมาหรือเห็นสักเครื่องโผล่ขึ้นมาแล้วกันถ้าที่บ้านคุณมีคอมพิวเตอร์ต่อเข้าวงแรนตัวเดียวมันก็ขึ้นมาตัวเดียวนะครับพอโผล่มาแล้วปุ๊บกดไปที่หน้าจอเลยครับหนึ่งทีมันก็จะเลือกสแกนนะครับจะได้ไม่เสียเวลาหรอนะครับเมื่อกี้เครื่องของเรานะครับเครื่องของผมที่ผมแชร์ไว้มันอยู่ที่เครื่องนี้งั้นผมก็เลือกที่เครื่องนี้นะครับเลือกคาเวลานะครับ เื่อกี้โฟลเดอร์ที่เราจะทดลองกันคือ folder, โฟลเดอร์ e ทสอุย้ยทำไมของคุณเยอะแยะไปหมดเลยเนื่องจากผมเ,เคลื่อนย้ายไฟล์บ่อยโฟลเดอร์เหล่านี้เป็นโฟลเดอร์ที่ผมเคลื่อนย้ายไฟล์บ่อยผมก็แชร์เยอะพอสมควรนะครับเอาละเมื่อกี้เอามากลับมาที่โฟลเดอร์ที่ที่เราจะทําเป็นตัวอย่างกันคือโฟลเดอร์เ e สเนี่ยครับเจ้าตัว l a p top Spa n เจ้าตัวแท็บเล็ตสแตนของเรามองเห็นโฟลเดอร์ที่เราแชร์มาแล้วเมื่อกี้นะครับก็เข้าไปที่โฟลเดอร์เทส กดไปเลยครับก็จะเจอไฟล์อยู่ไฟล์หนึ่งเมื่อกี้ที่ผมเอามาเก็บไว้เพื่อที่จะลอง Copy ดูนะครับไฟล์นี้เป็นไฟล์ระบบย่อยอาหารนะครับก็กดเลือกมาเลยครับทีนี้การกดเลือดก,กดค้างนะครับกดค้างกดค้างจนมันเกิดเมนูย่อยขึ้นมาเป็นเมนู Operation ว่าจะทำยังไงกับไอ้ไฟล์นี้นะครับเลื่อนขึ้นลงเพื่อหาตัว c o p y t o นะครับ พวกก๊อป o o ้เนี่ยมันจะ c o p y ให้เลยแล้วแค่เราบอกมันว่า c o p y ไปที่ไหนเอาเลือก copy ปีกันก่อนดีกว่าเอาเลือก copy ปีกันนะครับเลือก Copy t o ปุ๊บมันจะโปรแกร,รม es f i l e e x p l ก r e r ก็จะให้เราบอกว่าปลายทางที่ต้องการ c o p y ไปที่ไหนนะครับไอตรงนี้เนื่องจากโปรแกรม es file explorer มันจําล่าสุดของผมมันจําไปตรงนี้นะครับทีนี้เราก็กดขึ้นไปสักหนึ่งขั้นนะครับ เมื่อขึ้นตรงนี้มาตรงนี้จะเป็นรูทนะครับตรงนี้จะเป็น S D card S D card ตัวนี้ไม่ใช่ S D card external ที่เราเสียบใส่เพิ่มลงไปนะครับ S D card ตรงนี้เป็นเมมภายในเครื่องนะครับส่วน S D card ที่เราเสียบเพิ่มเข้าไปนั้นเจ้าตัว Tab บเล็ตสแตมันจะเรียกว่ามันจะมันจะเรียกตัวนั้นนะว่า external S D ซึ่งจะอยู่ที่ตำแหน่งเมาส์แล้วก็ external S D ext S D คือตัวนี้นะครับก็เลือกตัวนี้ ผม,ผมจะเอาไปเก็บไว้ที่ SD Card ภายนอกที่ผมเสียบเข้าไปอยู่ที่แท็บเล็ตสแตนของผมผมเลือกตัวนี้นะครับแต่ถ้าบางถาใครจะเก็บไว้ที่ SD Card ก็ไปเลือกที่ SD Card นะครับผมเก็บที่ external SD กดเข้าไปปุ๊บก็จะขึ้นตัวนี้้ามาผมขอเก็บที่ตรงไหนเดียเก็บที่ Doc u m e n t ลวกันดูง่ายงนะครับก็เลือกที่ Doc Document เลือก Document เสร็จก็เข้ามา พอข้ามาปุ๊บผมเก็บไว้ตำแหน่งนี้ผมก็กดโอเคตรงนี้ครับเครื่องวาจะทำการ Copy สังเกตครับขณะ Copy จะเกิดไอคอน Copy ตรงนี้มาก็ไอคอนนี้มันไอคอนดาวน์โหลดนะครับลองกดลงไปดูที่ไอคอนนี้ครับมันก็จะขึ้นว่ากำลัง Copy ไปถึงเปอร์เซ็นที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้ถึง7จ7 8แล้วเกือบ100อรอให้จบแล้วกันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วมันก็จะบอกว่า successful แล้วนะครับเมื่อจบแล้วปุ๊บตอนนี้ไฟล์ที่เราทําการทดลองก็ p ีมาจากคอมพิวเตอร์ตอนนี้อยู่บนแท็บเลสแตนของเราละทีนี้ลองไปดูบันหน่อยไหมว่ามันอยู่ตรงไหนโอเคครับจะไปดูว่ามันอยู่ตรงที่เรา c o p ี t o มาหรือเปล่าก็คือให้ไปที่แท็บ local นะครับก็ไปที่แท็บ local กันกดแท็บ local อะไรครับกดแท็บ local แล้วครับ ถ้าของใครมาที่ SD card นะครับก็ให้อัพขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นนะครับออกจากโฟลเดอร์ SD card อัพขึ้นไปอัพขึ้นไปปุ๊บมองหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าเมาส์น่าจะอยู่ข้างบน้งครับ MNT นะครับหาโฟลเดอร์ที่ชื่อ MNT ก็เลือกโฟลเดอร์นี้นะครับก็จะขึ้นมาเป็น EXTSD อันนี้เป็น SD card ดภายนอกที่เราเสียบเพิ่มเข้าไปส่วน SD card ตรงนี้เป็นเมมภายในเครื่องของแท็บเล็ตต่าของเราส่วน USB Host 1นะครับไอตรงนี้เป็นโฟลเดอร์หรือเป็นตัว USB ของเครื่องเช่นเราเสียบแฟลชไดร์เข้าไปนะครับเสียบแฟลชไดร์เข้าไปก็ต้องมาเปิดตรงนี้มันก็จะอ่านแฟลชไดร์ ye, หรือไม่ก็เสียบ External Hard Disk นะครับเมื่อเสียบ External Hard Disk ก็มาเปิดไฟล์ใน External Hard Disk ก็เปิดที่ โฟลเดอร์ USB Hot s 1ตรงนี้เห็น okay, นะครับทีนี้เมื่อกี้ผมเก็บไว้ที่ไหนนะครับไฟล์ของผมเก็บไว้ที่ External SD ใช่ไหมผมก็เลือกโฟลเดอร์นี้นะครับเมื่อเลือกโฟลเดอร์นี้เสร็จผมเก็บไว้ที่ Document ผมก็ลองเข้าไปที่ Document ครับเมื่อกี้ไฟล์นี่งไงครับ Body a s l a r t Digest and u r i n e ก็คือระบบย่อยอาหารของผมที่ Copy มาก็อยู่ในเครื่อง Tablet Stand เรียบร้อยแล้วคุณจะ เล่นไฟล์หนังหรือจะทํายังไงต่อก็แล้วแต่คุณนะครับแต่ตอนนี้ยินดีด้วยนะครับตอนนี้ก็คือสามารถ copy หรือกระทําจัดการไฟล์ระหว่างคอมพิวเตอร์กับแท็บเล็ตสแตนผ่าน Wi-Fi ได้แล้วโดยใช้โปรแกรม es file explorer ยินดีด้วยครับแล้วก็สวัสดีดวสวัสดีครับเช่นเดียวกันนะครับสวัสดีครับ